บทที่หนึ่งมีเจ็ดบท เศรษฐกิจชนิดหนึ่งนั้นเรียกขาน ยึดสิทธิ รวบเผด็จการ กาดกล้า ผู้เดียว เดี่ยวบริหารสุดเก่ง หรือ กลุ่มอำนาจล้นฟ้า ก็แท้เผด็จการ หมายความว่า เศรษฐกิจชนิดที่หนึ่งนี้เรียกว่าเศรษฐกิจเผด็จการ นะ เศรษฐกิจเผด็จการเช่นสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นพระเจ้าแผ่นดิน มีสิทธิเด็ดขาดเผด็จการทุกอย่างในเรื่อง เงินทองเข้าของทรัพย์สินยิ่งยุคเผด็จการยุคทาส ยิ่งโอ้โห เป็นเจ้าของอย่าว่าจะทรัพย์สินเจ้าของคนด้วย อยู่ในอาณาอยู่ในรัฐนี้ประเทศนี้เราเป็น พระเจ้าแผ่นดินเป็นกษัตริย์ใน อันนั้นเนี่ย เป็นยอดเผด็จการ นะรวบอำนาจหมด กาดกล้าผู้เดียว เก่งผู้เดียวเลย จะเก่งหรือไม่เก่งก็อีกเรื่องส่วนตัวนะแต่ว่าเก่งผู้เดียวบริหารเลย นะ หรือพอตอนหลังมาก็จะมีกลุ่มอำนาจล้นฟ้าเป็นอำนาจเป็นกลุ่ม เป็นเผด็จการหมู่ ที่เขามาแยกเขามายืดยาดมาเป็น ไม่ใช่คนเดียวละเป็นหมู่ก็ เป็นคอมมิวนิสต์หรือเป็นสังคมนิยมอะไรเนี่ย ขึ้นมาแต่แท้ๆก็คือเผด็จการหมู่อยู่นั่นนะ สอง สองขานเศรษฐกิจโก้ ประชาธิปไตย หนึ่งเผด็จการสองประชาธิปไตย ประชานาเศรษฐกิจโก้ประชาธิปไตย แต่ถูกทุนนิยมพา เฟื่องฟุ้ง แต่ก็ไปถูกทุนนิยมนี่แหละ ไปยึดอำนาจไว้ พา เฟื่องฟุ้งรุ่งรุ่งเรืองเรื่องรุ่งเรืองอะไรไป ครอบงำทั่วโลกทา รุนแบรุนแนบเนียนเลย เนี่ย ทุนนิยมครอบงำไปเลยเนี่ยเศรษฐกิจบอกว่าประชาธิปไตยแต่เป็นเศรษฐกิจทุนนิยม นะแล้วก็ถือว่านี่แหละครอบงำโลกไว้ทุนนิยมครอบงำทุกวันนี้ก็ยังทุนนิยมครอบงำโลก หลงว่าเจริญรุ่งรุ้ง สู่รู้ อวิชชา ไม่จริงเลยสู่รู้เป็นงั้นแหละ ที่แท้มันยังอวิชชาอยู่ นะทุนนิยม สามต่อมาคอมมิวนิสต์แท้ ชนิดสาม อิสระถูกคุกคามหมดสิ้น เพราะในลัทธิ คอมมิวนิสต์ก็คือ เป็นคณะหมู่ยึดอำนาจ บริหาร น่า เอาอิสระของประชาชนไปเลย หากใครไม่ทำตามคณะเผด็จการแห่เพราะฉะนั้นคอมมิวนิสต์ก็คือเผด็จการ เผด็จการหมู่ ไม่คุกเพราะคณะเผด็จการนี่จะจัดการเลยไม่คุกก็ทันดิ้น ทันนี่คือโทษทัน ไปได้ ไปตายเป็น เพราะฉะนั้นก็ดิ้นไม่ได้เลย นะไม่เอาเข้าคุกก็เอาตายได้ เหมือนอย่างเกาหลีเหนือเนี่ย ชัดเจนเลยเป็น คอมมิวนิสต์ ประเภทคอมมิวนิสต์สมบูรณาญาสิทธิราชย์ด้วยนะ เกาหลีเหนือเนี่ย คอมมิวนิสต์ชนิด แก้ จากคาร์ล มาร์กซ์ไปเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์เลย เกาหลีเหนือเนี่ย แล้วสืบสันตติวงศ์ด้วย วงคิม ทวดเขาก็คิมพ่อเขาก็คิมตัวเขาก็คิม นี่คิมจองอึนเนี่ย เป็นคอมมิวนิสต์ชนิด แก้มาเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นกษัตริย์ในตัวด้วย ควบเลย ทั้งคอมมิวนิสต์ ทั้ง สมบูรณาญาสิทธิราชย์ ทั้งพระเจ้าแผ่นดิน นี่คือลัทธิ ทุกวันนี้มันไปอย่างนั้น ซึ่งมันได้อำนาจมาแล้วมันไม่หยุดยั้งก็จะเป็นอย่างนั้น นะ สี่ เห็นระบอบต่างแบบไซส์สามชนิด ตามสัตว์คือสัจจะ ตามสัตว์แห่งเศรษฐกิจ บ่งชี้ เพราะฉะนั้น ถ้าผู้ศึกษาแล้วก็จะเห็นว่าระบอบต่างๆพวกนี้เนี่ยสามชนิดเนี่ย เป็นไปตามสัจจะของเศรษฐกิจเป็นเรื่องบ่งชี้ แต่ยังซ่อนภัยพิษแทรกอยู่ลึกเลย เพราะฉลาดโลกีนี้ ไม่พร้อมปัญญา เพราะฉะนั้นความฉลาดของโลกีเนี่ยเขาจะมีเศรษฐกิจแบบนี้ที่แบบที่เขาบอกว่าทั้งสามชนิดนี้เรียนรู้ทางนักเศรษฐศาสตร์เขาเรียนรู้ทั้งนั้นนะ นะเรียนรู้ว่ามันจริงยังไงมันเป็นไปได้อะไรแค่ไหนเขาก็เรียนรู้แต่มันไม่ได้รู้ง่ายๆหรอกมันมีความซุกซ่อนมันมีความซ่อนลับมันมีความลึกซ้อน มันมีพิษมีภัยแทรกอยู่ในนั้นลึกซึ้งมาก นะมันเป็นความฉลาดแบบโลกีตอนนั้นเขาจะรู้ไม่เท่าทัน เศรษฐกิจแบบนี้เลย เพราะไม่มีปัญญาไม่พร้อมปัญญาห้า ต้องศึกษาพุทธซึ้งโลกุตระ ผู้จะรู้ซึ้งรู้ดีได้ครบต้องมาศึกษา แบบพุทธ ซึ่งมีโลกุตระ สร้างฉลาดธาตุอัญญะ อื่นให้ ศาสนาพุทธมีธาตุความรู้ความฉลาดอีกแบบหนึ่ง เหนือกว่าต่างแตกต่างไปจากโลกิยะเลยเป็นอย่างอื่นจริงๆอัญญะนี่แปลว่าอื่น ธาตุรู้เกิดใหม่จะ ปัจจัต ตังเหย เป็นธาตุรู้ใหม่นี่จะรู้ได้ด้วยตนผู้ที่บรรลุมีภูมิธรรมอัญญธาตุขึ้นมาในจิต ความรู้ใหม่นี่ก็เป็นอัญญา และมาเป็นปัญญา นะ เปลี่ยนโลกเศรษฐกิจได้ แน่แท้จริงจัง นะจิตเป็นปัญญาจิตเป็น โลกุตระแท้นี่เปลี่ยนโลกมาเป็นคนโลกุตระเลย จริงๆไม่ใช่เลาะแหละไม่ใช่เล่นๆไม่ใช่มีแต่ตรรกศาสตร์ไม่ใช่มีแต่แนวคิดเฉยๆนะ ทำได้ ไม่ใช่แนวคิดมีแต่ตรรกะเหมือนอย่างท่านพุทธทาสบอกโลกุตระมีนะ จิตว่างจิตอะไรอะไรแต่ท่านก็ ยัง ประมาณนั้นน่ะ แต่อาตมานี่พาทำ มีโลกุตรธรรมมีกลุ่มชุมชนหมู่กลุ่มจนกระทั่งเกิดสังคม ชุมชนมีพฤติกรรมมีวัฒนธรรม มีสิ่งที่เป็นรูปเป็นร่างเป็นจริงเป็นจังได้ ขออภัยที่อธิบายนี้มันมันไปข่มท่านพุทธทาส หก ดังมีชนิดสี่แล้วยืนยัน นะสามอันที่ว่ามาแล้วนั่นนะ นะตั้งแต่เป็นเผด็จการเป็นสังคมนิยมหรือเป็นคอมมิวนิสต์หรือว่าเป็นประชาธิปไตยทุนนิยมมันสามนั่นมันอันที่สี่ก็ นะ ต้องศึกษาสุดพุทธซึ้งโลกุตระ นี่เป็นอันที่สี่ สร้างฉลาดธาตุอัญญะอื่นให้ ธาตุรู้เกิดใหม่จะปัจจัตตังเหยเปลี่ยนโลกเศรษฐกิจได้แน่แท้จริงจัง ดังมีชนิดสีแล้วยืนยันเพราะฉะนั้นมีโลกุตระแล้วนี่จะยืนยันไทยประเทศสุดสำคัญพุทธแท้ไทยนี่แหละ มีโลกุตระมีพุทธแท้ ประชาธิปไตย
นั้นเศรษฐกิจ ที่ พ่อครูนำเสนอเนี่ยมันไม่ใช่เศรษฐกิจแบบโลกีนะ เศรษฐกิจโลกุตระที่เราอยู่ปัจจุบันนี่ใช่ไหม มาให้เป็นคนจนแล้วก็ ไม่สะสมอะไรอีกนะแต่ก็มีให้เขาอยู่เรื่อยๆนะ ก็อยู่ก็ได้นะก็อยู่อย่างผาสุกไม่แย่งชิงใคร ทำก็มีแต่ให้ อย่างเดียวแล้วก็อยู่อย่างผาสุกสุขสำราญเบิกบานใจต่างหาก มันเป็นเรื่องที่ ถ้าพูดโดยโลกเหลือเชื่อมันจะเป็นไปได้ยังไง แต่มันก็เป็นไปแล้วมันก็มีจริงแล้วในโลกนี้ มันแสดงตัวให้เห็นแล้วในโลกนี้มีจริงเป็นจริง ครับนิมนต์ต่อครับ
และความเป็นจริงมีจริงนะที่คนในโลกอ่ะ เขาฟังฟังแล้วก็จะหมั่นไส้เพราะเขาจะไม่ค่อยเข้าใจ ว่าที่เราเป็นเรามีกันเนี่ยมันเป็นปาฏิหาริย์มันเป็นเรื่องเหนือโลกมันเป็นเรื่องที่ พูดไปนี่มันเรื่องสุดโต่งมันเป็นเรื่องบ้าๆบอๆเพ้อเพ้อพกๆเหมือนกับโทมัสโม นะเขียนเรื่อง
ยูโทเปีย
ยูโทเปียอะไรเนี่ยเหมือนฝันฝันเพ้อเพ้อ มันเป็นจริงไม่ได้หรอกโทมัสโมนะเป็นจริงไม่ได้จริงแต่ โลกุตระหรือสาธารณโภคีของพระเจ้าเนี่ย เป็นจริงไหมล่ะ อ่าเนี่ยยืนยันมนุษยชาติเนี่ยปฏิบัติจริงประพฤติจริงแล้วใจด้วยมาจากใจด้วย ไม่ใช่มาทำหลงหลงไหลๆเพ้อเพ้อมันอยู่ไม่รอดหรอกถ้าทำไม่จริงแต่จิตมันไม่มีปัจจตัง นะ ดังมี ชนิดสีแล้วยืนยันไทยประเทศสุดสำคัญพุทธแท้ประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์ ทรงทศพิธวิสิทธิ์และเลิศแม้อภิบาล นะ เพราะฉะนั้นอย่างที่โลกุตระอย่างที่สี่นี้ไทยประเทศนี่แหละมีพุทธแท้ก็มีสิ่งนี้ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทรงทศพิธ วิสิทธิ์และสุดยอดเลิศวิสิทธิ์เนี่ยจริงๆเลิศแม้อภิบาลเนี่ยบริหารอภิบาลอยู่ เจ็ด สีอานชนิดห้า สาธารณโภคี นะ ชนิดห้า นี่คือเศรษฐกิจห้าชนิด ชนิดสาธารณโภคีนี่เป็นเศรษฐกิจพระศรีอาน มีประชาพร้อม กะ นะ ศรีอานชนิดห้าสาธารณโภคีมีประชาพร้อมกะ สัตว์ไซ กินใช้ร่วมกันสละ ลดอัต ตาเฮย เศรษฐกิจห้าชนิดให้ โลกแจ้ง เป็นจริง นี่คือ นักเศรษฐศาสตร์โพธิรักษ์ แยกแยะเศรษฐกิจห้าชนิดไว้ให้ฟัง มีอะไรบ้างหนึ่ง เศรษฐกิจเผด็จการ สอง ประชาธิปไตยทุนนิยม สาม คอมมิวนิสต์ สี่ อะ
ทุนนิยม
อะ
แบบที่สี่แหละครับ คอมมิวนิสต์
สี่ก็โลกุตระไง ฟังให้ดีนะมันมีห้าอีกอันหนึ่ง สี่โลกุตระ แต่โลกุตระที่ยังไม่สมบูรณ์แบบก็จะยังไม่ถึงขั้นสาธารณโภคี ที่ทำได้ถึงขั้น คฤหัสถ์ฆราวาส เพราะว่าองค์ประกอบมันยังไม่สมบูรณ์แบบมันมีข้อจำกัดอย่างยุคพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่อาตมาเก่งกว่าพระพุทธเจ้านะ แต่ยุคโน้นมันเป็นข้อจำกัดเป็นยุคทาสเป็นยุคสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นยุคที่มนุษย์ยังไม่รู้จักสิทธิมนุษยชน ก็อธิบายหมดแล้ว มันเป็นไม่ได้ได้แต่ในวงสงฆ์ของพระพุทธเจ้าพาเป็นและสงฆ์ก็คือนักบวชที่มาเข้ารีตพระพุทธเจ้าเท่านั้นสงฆ์หรือว่านักบวชอื่นๆเดรัจฉีต่างๆเขาก็ทำไม่ได้ แม้ในพุทธก็ทำได้อยู่แต่ในวงสงฆ์ในฆราวาสยังทำไม่ได้เพราะมีข้อจำกัดดังกล่าวแล้ว นะ แต่ยุคนี้ที่เศรษฐกิจ ยุคนี้สาธารณโภคีที่เป็นเศรษฐกิจชนิดที่ห้าสีอาน สีอาริยะเนี่ยชนิดห้าสาธารณะ สาธารณโภคี มีประชาพร้อมกะ สัตว์ไซ มีทั้งประชาชนมีทั้งกษัตริย์ กินใช้ร่วมกันสละลดอัตตาเฮ้ยนี่พอเรากินใช้ร่วมกันสาธารณโภคี นะและก็เป็นยุค เป็นยุคของประชาธิปไตยที่มี ราชประชาสมาสัยแท้จริงด้วย เศรษฐกิจห้าชนิดให้โลกแจ้งเป็นจริงเพราะเศรษฐกิจอันที่ห้านี้ต้อง นับเอาสาธารณโภคีเป็นเศรษฐกิจระดับที่ห้า เป็นได้ในประเทศไทยในโลกแห่งเดียวในโลก นักเศรษฐศาสตร์ฟังไว้ดีๆ